各位同学们，大家好，今天就遇见宁老师，跟宁老师学中文课。中文课我们要学什么内容呢？也是一样哦，跟宁老师说一下，人物。人物啊，人物是什么呢？人物คืออะไรคะ บุคคลเรายังอยู่กันที่บุคคลนะคะ作业就是最后了ครับชั่วโมงนี้ก็จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายนะคะ ของ人物บทที่1นะคะก็นิ่ง老师练习一下好不好อ่าให้นักเรียนทบทวนตามหนิง老师นะ我你他他还有什么呢？校长啊，校长还有什么呢？老师，老师还有什么呢？学生，朋友啊，朋友还有最后呢，最后呢，最后是什么呢？最后就是邻居啊，สุดท้ายคือ邻居นะคะ อาทิตย์ถัดไปนะคะ อาทิตย์หน้านะคะหนิงเราซื้อจะให้นักเรียนลองสอบดู 10 คะแนนนะคะว่า这是你们的作业给你们画画然后写汉字句话การบ้านก็คือให้นักเรียนนะคะ วาดรูปอ่ะอันแรกนักเรียนดูนะว่าหนิงเราซื้อเขียนให้เป็นตัวอย่างแล้ว วาดรูปแล้วเราก็พร้อมกับเขียนประโยคเป็นภาษาจีนนะคะ อย่างของนิงเราซื้อประโยคแรกนิงเราซื้อเขียนว่า他是校长เขาคือผู้อำนวยการหรือว่าผออ่ะก็นิ่งเราซื้อตัวอีชาอ่านตามนิ่งเราซื้อค่ะ他是校长อ่ะ再来一次อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ他是校长อ่า他是校长ทีนี้พอข้อต่อมาใช่ไหมคะ ข้อที่2ตรงนี้ไม่ต้องเขียนนะนักเรียนตรงที่หนิงเราซื้อวงกลมไว้นะไม่ต้องเขียน ให้เขียนแค่ตรงนี้นะที่หนิงเราซื้อขีดเส้นใต้น่ะเอาลงมาเขียนตรงนี้ข้อที่2ให้เขียนคำว่าข้อที่2นะคะ ข้อที่2ก็คือเขาเป็นรูปคุณครูใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเอาคำว่า他是เห็นไหมคะ他เอาคำนี้ลงมา他是ลักษณะทาผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วทาผู้ชายก็เป็นแบบนี้นะคนละอย่างนะนักเรียนดูดีๆนะคำว่าทา ทาผู้หญิงจะมีนี้เหมือนเป็นเหมือนงอๆอยู่ตรงนี้他是老师เอาใหม่อ่านตามหนิง老师再来一次他是老师เห็นไหมคะ他是老师ก็คือข้อต่อไปเลยคะเป็นอะไรคะนักเรียน他是学生นักเรียนดูคำว่าทาไม่เหมือนกันนะทานี่คือเป็นทาผู้ชาย他是学生เห็นไหมคะ แล้วสุดท้ายเลยคะเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมเป็นผู้หญิงก็ทาเลยคะทาที่เป็นผู้หญิงอ่ะพูดตามนิงหน่อยชื่อ他是邻居再来一次再来一次อีกรอบนึงค่ะ他是邻居啊他是邻居作业没有那么难，下一批宁老师要给同学们考试一下，不知道你们可不可以，但是你们要练习一下好不好อาทิตย์หน้านิงเราซื้อจะให้นักเรียนสอบนะคะ สอบในบทที่1นี่แหละเก็บคะแนนเนาะว่านักเรียนจะทำได้ไหม今天就讲到这里了，没有什么那么难วันนี้ก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อน再见บ๊ายบายนะคะ。